สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน ปี 2563 ราคาทองครึ่งสลึง ราคาทอง1สลึง ราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ ราคาทองเยาวราชวันนี้ ราคาทองทุกชนิดวันนี้ ราคาทองฮั่วเซ่งเฮง ราคาทองจินฮั่วเฮง ราคาทองแม่ทองสุก ราคาทองแม่ทองใบ ราคาทองออโรราทั้งนี้ราคาทองที่แม่ออมสินอัปเดตราคานะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะซื้อตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ส่วนค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท เป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ค่ากำเหน็จแต่ละร้านมีราคาที่แตกต่างกันไป ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทตอนนี้อยู่ที่ 27,050 บาท ทองครึ่งสลึง 3,381 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 3,881 บาท ทอง1สลึง 6,763 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,263 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 13,525 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 14,025 บาท ทอง1บาท 27,050 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 27,550 บาท ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ครั้งที่2ก็ปรับลดลงไป 50 บาท ตอนนี้สรุปรวมนะคะ ราคายังเป็นบวกอยู่ที่ 100 บาท ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ